สามารถเลี้ยงดูผู้เยาว์ได้ จึงควรให้โจทก์เป็นผู้ออกค่าอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์ฝ่ายเดียว <laughs> นะครับ แต่อย่างนั้นอย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นเรื่องของ จิตเอ่อเขาเรียกใช้ว่าอะไรความเป็นพ่อครับ อาจารย์ครับแม้ว่าศาลจะพิพากษาอย่างนี้ครับอาเทพครับคอมเมนต์ตรงนี้หน่อยว่ายังไง
มัน มันต้องมีมโนสำนึกในการเป็นมนุษย์มนุษย์พ่อ
นั่น อ่า
เออ
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับต่อให้ศาลไม่ให้ต่อให้ศาลบอกว่าไม่ให้ความเป็นพ่อ
ใช่เออ คุณก็ต้องคิดเอง
ก็ต้องคิดเอง
ว่าปกติคุณเลี้ยงลูกคุณดีแค่ไหนคุณบอกคุณรักลูกคุณคุณอุปการเลี้ยงดูเขาเท่าไหร่
ครับต้อง อ่าฮะ ครับ ใช่
ยังไง
ถูกต้องครับ
ศาลเขาไม่บอกให้คุณเขาให้คุณคิดเองถ้าคิดได้ก็
ครับ
ดูแลถ้าคิดไม่ได้ก็ตามไหนตามนั้น
ก็ดูเลย ตามนั้นนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าในส่วนของทีมทนายความเอง อาจารย์เองทุกท่านนะครับ แล้วก็คนที่เป็นทีมงานของเราผู้ดูแลเราจะมีความเห็นในส่วนของตรงค่าขาและอุปการะเลี้ยงดูยังไง เพราะว่าเราเรียกร้องไปในส่วนนี้ก็คือเดือนละ สองหมื่น บาท นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายสามารถใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ได้ หากเขานะครับไม่พอใจในคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ในส่วนที่ให้อำนาจปกครองบุตรอยู่กับเราฝ่ายเดียว ก็ใช้สิทธิ์อุทธรณ์ได้เช่นเดียวกันกับฝั่งเรา หากเราไม่พอใจที่ศาลนะครับ ไม่ตัดสินให้เราได้ในส่วนของค่าขาและเลี้ยงดู เราก็สามารถอุทธรณ์ได้เช่นเดียวกัน แต่ยกหนึ่งครับอาจารย์ทั้งทุกท่านครับ
อืม
ยกหนึ่งตอนนี้เราชนะแล้ว เราพูดได้เต็มปากแล้วว่าอำนาจปกครองบุตรของน้องสายแนน ซึ่งเดิมเอไม่มีเลย ตอนนี้เป็นของเอคนเดียวแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับยินดี
เรื่องเงินเดี๋ยวว่ากันต่อ
อืม
นี่นะครับ
ก็หลังจากนี้ นะครับหลังจากผ่านคดีของเอ๋
ครับ
นัดแรกนี่มาเนี่ยนะครับที่มีคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วให้เอ๋ดูแลลูกแต่เพียงฝ่ายเดียว
ครับผม ครับ
หลังจากนี้ก็จะเป็นคดี ที่ จะขึ้นสู่ศาลโดยพนักงานสืบพนักงานสอบสวน
ครับ
สอบสวนสอบสวน
ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการ
พนักงานอัยการในคดีอะไรนะครับท่านทนายเก่งครับ
ในคดีความผิดฐานพรากผู้เยาว์นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือไอ
ที่ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับที่เคสที่ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านมีแล้วมีบันทึกข้อตกลง
อีกฝ่าย อ่าครับ ใช่ครับ
ที่จะชดเชยเยียวยาค่าเสียหายในการกระทำละเมิดทางเพศในครั้งนั้นตอนที่
ใช่ ใช่ครับ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหก
ครับ
แล้วมีคู่คนหนึ่งร่วมกระทำละเมิดทางเพศแล้วขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ทีนี้ก็จะเป็น คดีที่จะขึ้นสู่
ใช่ครับ
ศาลตอนนี้ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ส่งให้พนักงานอัยการแล้ว
ใช่ครับ ผ่านขั้นตอนของการสอบสวนรวบรวมสำนวนนะครับ
นะ
พิมพ์พิมพ์ลายนิ้วมือ
ครับ
นะครับ สถานะเป็นผู้ต้องหานะครับตอนนี้
ที่จริงศาลนี้เป็นต้องเป็นศาลเลยหรือเป็นศาลหนองบัวลำพูทีนี้เพราะเหมือนกับว่าตอนที่เราไปแจ้งความมันเป็นศรีบุญเรืองนะครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นศาลจังหวัดเลยเอ่อหนองบัวลำพูครับ
จะ ครับเป็นศาลจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่ง
อยู่ที่เขตอำนาจของโรงพักที่เราไปแจ้งความ
ครับซึ่งไม่ใช่พื้นที่ที่เป็น ทีมเจ้าภาพนะถ้างั้นมันต้องมีเย้ามีเยือนนะอ่าอันนี้ถือ
ครับ อ่า
<laughs>
ว่าเป็นพื้นที่อ่ากลางๆนะทีเนี้ยอ่าไม่ใช่พื้นที่เจ้าภาพนะทีเนี้ย
อ่าสนามกลางสนามกลาง
งานสนามกลางครับผมมันต้องมีเย้ามีเยือนนะ
สนามกลางเฮ้ยพื้น พื้นที่เช่าภาพเราก็เราก็
ชนะมาแล้วใช่ไหมครับ
จะได้ พื้นที่แล้วกัน
โอเคหลังจากนั้นค่อยจะเป็นของผมทีเนี้ย
อ่า
ใกล้สุดแล้วทีเนี้ย
ครับผม
หลายคนว่าแมตช์แรกวันที่สามสิบเอ็ด มกราผมไม่ได้ไป
ครับ อ่ามีการเลื่อนคดีมาครับ
นะครับผมติดภาระ ใช้สิทธิ์นะครับอขอเลื่อนแมตช์แรกก่อนนะครับไม่ได้กลัวนะเนี่ยไม่ได้กลัวนะถึงจะยี่สิบล้านก็
ครับ
ยังไม่หนักเท่ากับสามสิบล้านในตอนนี้เท่าไหร่นะเอายี่สิบล้านอ่าเอายี่สิบล้านที่ต้องไปสู้นะครับโดยเป็นคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
<laughs> ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้พาดพิงเอ่ยชื่อนามบุคคลใดนะอ่าก็ เดี๋ยวในข้อมูลในการให้การต่อศาลก็จะเป็นท่านทนายเก่ง
ครับผมครับ
นะครับวันที่สิบเอ็ด
ครับ
มีนา ผมไปก่อนเพราะว่าผมได้หมายศาลเนี่ยคำร้องนี่มาตั้งแต่วันที่เอ่ยคำฟ้องนี่มาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาหก หกสี่
ครับ
นะครับแล้วก็ พี่เบิร์ดพนาเสียเบิร์ดพนาเนี่ย
ครับ
ก็โดนพ่วงมาด้วยก่อนป๋าเทพอีกทีเนี้ยป๋าเทพเป็นคนล่าสุดเท่ากับว่าไล่เรียงมาเลยตอนแรกนี่ว่าจะฟาดทีเดียวสามคนพร้อมกันก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่น่าชื่นชม
ครับ
อืม
นะก็ฟาดผมมาก่อนเลยแล้วก็ระบุผมออกสื่อด้วยว่ายี่สิบล้าน
ครับ
นะครับทำให้ผมได้ครอบครัวแตกตื่นกันหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วต่อมาก็มาฟ้อง
ครับผม ครับ
เสียเบิร์ดพนา
ครับ
นะครับไม่ระบุ ไม่ระบุไม่ระบุยอด
ครับ
จำนวนแล้วก็ป๋าเทพ
ประเทศก็ไม่มี
แบบนี้ทำไมเขาไม่ระบุครับทางทนายที่ผมไม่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 ค่อยมีความรู้ทางนี้
ไม่ไม่มีระบุว่าให้ทำอะไรหนึ่งสองสามไม่มีบอก
น่าจะเพราะว่า นะฮะในส่วนของคำขอไทยฟ้องในส่วนอาญาจริงๆแล้วถ้าเป็นในส่วนของกฎหมายนะครับการฟ้องในส่วนของคดีอาญาเนี่ยในกรณีที่ราษฎรฟ้องกันเองนะครับจะเรียกร้องในส่วนของส่วนแพ่งนะครับมาในท้ายฟ้องก็ได้
ครับ ครับ
หรือจะไม่เรียกก็ได้นะครับหลังจากที่ศาลพิพากษาในส่วนของอาญาชนะแล้วค่อยเรียกทีหลังก็ได้ นะครับอย่าเพิ่งสบายตัวไปนะครับคุณพ่อตาของเขา
อืม ครับครับครับยินดียินดี
<laughs> และคุณพี่ชายของเขา
ครับผมครับเขาไม่รู้จักผมครับ
เออ
เออเออผมงงมากอยู่ศาลผมเอารูปบัตรประชาชน
เนี่ย ไม่รู้จัก
พี่เบิร์ตถามเขาบอกไม่รู้จักพี่เบิร์ตผมก็เลยงงเอ๊ะแล้วยังไงก็เลยถามเอเอเขาไม่รู้จักจริงเหรอเอบอกว่าอย่าบาเถอะวะสวัสดีวะ
ครับ ครับผม
<laughs> เขาไม่ยินเขาก็ไม่อะไรวะไม่รับรองเอกสารและไม่ยืนยันว่ารู้จักกับ ในส่วนของพี่เบิร์ต
ผมอาจจะอ้วนขึ้น
สงสัยครับ
ครับแล้วผมอาจจะ
ปาเทพ ปาเทพก็ไม่รู้จัก
เอ่อ
อืม
ครับอาจจะอ้วนขึ้นอาจอาจจะหล่อขึ้นด้วย
อาจจะหล่อขึ้น
อืม
ครับ
ด้วย
ตาก็ตาก็สวย
ตา
ตา
ขึ้น
ตาก็สวยขึ้นครับตาก็สวย
ตาตาก็ไม่ตก อืม
หล่อแล้วเนี่ยพี่ชายผมหล่อแล้วไงล่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับก็ตรงนี้นะครับจริงๆวัตถุประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือต้องการที่อยากจะ
ขึ้นครับครับ ครับ
ให้ทาง เอฟ ซี สบายใจเนาะอาจารย์เนาะหลายๆคนกังวลหลายๆคนเป็นห่วงพวกเรานะครับเราก็อยากจะมา
ครับ
กล่าวนะครับอยากมาบอกกล่าวว่าเออวันเนี้ย คดีแรกที่สู้กันเราชนะแล้วนะนี่เป็นประจักษ์พยานด้วยคำพิพากษา
แบ่งแยกสินสมรสเหรอทีนี้
แบ่งแยกสินสมรส
ยังมีอยู่ใน โผไหมครับอยู่ในอยู่ในแผนการสร้างไหม
ยังมีอยู่ในโผครับ สามสิบล้านต้องฟ้องแน่ๆนะครับแต่ว่าแต่ว่าในบางจังหวะอาจารย์ครับด้วยความที่อายุความคดีนี้มันสิบปีครับไม่รีบครับ
ใช่ครับ อืม ครับ
อืม
ไปก่อน นะครับเดี๋ยวให้มันมันมีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่ผมรอจริงๆมันไม่ได้มีแค่นั้นอาจารย์มันมีหลายจุดมากที่รอไว้อยู่แค่เพียงว่ารอจังหวะเวลาอยู่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องค่อยๆเคลื่อนไปอย่างจังหวะที่ที่มันเหมาะสมแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเราไม่ปล่อยให้ขาดอายุความเราไม่ปล่อยให้คดีเราเสียหาย
แต่ยังไงท่านทนายเก่งก็อย่าทิ้งพวกเราทั้งสามคน
อืม
ไม่มีทางครับเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้ว
เพราะ
เพราะทนายเก่งเก่งสมชื่อครับ
เก่งสมชื่อครับเพราะว่าเปิดหัวผมก็ทำให้เอ๋มิรายิ้มออกแล้วแต่
อ่
เออเออเออ
ผมเนี่ย
า
เออ
มันยี่สิบล้านนะ
เออเออเออ
ผมยิ้มไม่ออกนะตอนนี้ผม ตอนเมียผมจะหย่าแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็ใจจดใจจ่ออยู่บางทีผมต้องไปบวชแทนมหานะตอนนี้ ผมจะกลับไปบวชดีกว่า
เหมือนกันเนี่ยได้ยินข่าว
ครับผมคิดถึงนะมหาเนี่ย
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์จำหน่ายทรัพย์สินนี้ไปหมดแล้ว
ฮะ
อาจารย์ประจักษ์ชัยไม่เหลือทรัพย์สินแล้วนะครับยี่สิบล้านไม่มีนะฮะ
ครับผมก็ผมจะไปบวชอยู่แล้วผมไม่อะไรอยู่แล้วนะครับผม
นะครับ
ที่จริงถ้าผมไปบวชเนี่ยผมยังถูกคดีอีกไหม
ถูกเหมือนเดิมครับ
เหรอจับศึกเหมือนกันเหรอ
การบวช จับศึกเหมือนเดิมครับ
ห่วย ถ้างั้นบัตรที่ไอ้บัตรเชิญที่ว่าจะบวชนะเลื่อนไปก่อนนะ
ยกเลิกยกเลิกที่จองไว้ยกเลิกนะครับอาจารย์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมผมขอสอบถามนิดนึงฮะในส่วนของอ่าประชาชนพี่น้องเนี่ยสนใจมากในส่วนของกรณีพรากผู้เยาว์เนี่ยฮะก็คือหลายคนยังยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์เนี่ยคือใครฮะโจทย์คนยื่น
ครับ ครับ อ๋อ
อ๋อ
ฟ้อง
ครับในส่วนของผิดฐานพรากผู้เยาว์นะครับความผิดฐานพรากผู้เยาว์อำนาจในส่วนของตัวผู้เสียหายในความผิดฐานนี้นะครับ ตาม ประมวลกฎหมายอาญาเดี๋ยวผมไม่รู้ตัวบทไม่พูดตัวบทดีกว่านะครับก็คือในส่วนของ คนที่ถูกพรากอำนาจปกครอง
อืม
ซึ่งกรณีคือแม่ของน้องเอ
อืม
ไม่ใช่เอนะครับ
โอเค อืม
คุณยายคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะ
แม่กาญจนา
กาญจนา
แม่กาญจนาคนสวย
ครับ
กัญญาณัฐค่ะ
แม่กัญญาณัฐ
อ๋อเหรอ
อืม
โอ้ย
เปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะ
ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว
เอาบ่
แม่กัญญาณัฐเป็นผู้เสียหายในส่วนของคดีนี้นะครับตรงนี้เอไม่เกี่ยวแม่ในฐานะผู้ใช้อำนาจปกครองไม่ได้ยินยอมด้วย
แม่
เนี่ย
แม่
แน่นะฮะ
ผมยังไงแม่ต้องพึ่งได้นะแม่
คดีนี้ผม
ไม่ใช่มาอีกสามสิบล้านก็มาอีกแม่
ไม่ไม่อาจารย์ผมเรียกค่าเสียหายแม่สามสิบล้านเหมือนกัน
อย่า ใช่ไหม
ผมก็ต้องดูว่า
เราจะมาหอนหูขึ้นมาอีกก็ได้แม่ แม่แม่อะไรนะ
เราต้องเคลียร์กับแม่อะไรนะ
กัญญาณัฐ
กัญญาณัฐให้ได้ก่อนว่า
แม่
เออ
อย่า
ไม่เอานะไม่เอานะ
อย่าทิ้งผมนะ
สามสิบล้านพวกผมหอนนะแค่ดีกรีต้องมาแล้วนะ
อืมอืม อืม
อ่า
นะฮะ ก็จะตรงนี้ครับอาจารย์ครับในส่วนของตรงนี้ก็คือเราให้รวบใช้สิทธิ์ของผู้เสียหายนะครับแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับเราไม่ได้ใช้กระบวนการฟ้องคดีเองเหมือนที่เขาฟ้องเรา
ครับ
ครับ
นะครับเราใช้กระบวนการพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจากนั้นแล้วก็หลังจากที่พนักงานสอบสวนรวบรวมสำนวนแล้วก็จะส่งตัวผู้ต้องหาก็คือเขาเนี่ย ไปยังสำนักงานอัยการนะครับซึ่งขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ๋ล่าสุดที่เราเช็คกับทางท่านพนักงานสอบสวน
อืม
ก็คือเขาได้มีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับเป็น
โอ้โห
สอบประวัติเป็นมีประวัติในส่วนของผู้กระทำความผิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันเป็นคดีอาญาที่หนักนะเนี่ย
คดีอาญาโอ้โทษหนักครับคนละเรื่องกับหมิ่นประมาทของอาจารย์เลยครับอันนี้ต้องบอกว่าเบบี้ขนมน้อย
โอ ผม นอนหลับแล้วทั้งนั้น
เนี่ย
นะฮะ
มีดอกสวนอยู่บางคนก็บอกว่ามวยดีต้องตียกสี่ยกห้า
ถูกครับจากนั้นแล้วก็
มันจะหนักนะเนี่ยมกยกสี่ยกห้าเราเนี่ย
ใช่ครับก็ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการพนักงานอัยการเห็นได้สำนวนแล้วก็จะทำทำสำนวนฟ้องส่งฟ้องให้กับทางศาลเขาก็จะมีสถานะเป็นจำเลยและต้องประกันตัวต่อไป นี่โทษหนักมากนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นและที่สำคัญที่สุดผมจะเรียกค่าเสียหายส่วนแพ่งให้คุณแม่ นะครับอีกสามสิบล้าน ผมไม่รู้ว่าจะมีแม่หรือเปล่า
แม่
<laughs> เราเรียกจริงๆค่าเสียหายตรงนี้นะครับ เออสามสิบล้านหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยค่อยประชุมกันนะอาจารย์นะว่าอาจารย์เรียกเท่าไหร่แต่แน่นอนเรียกค่าเสียหายให้แม่แน่นอน
นะ ครับผม